สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ นครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มา เยี่ยม แม่ที่ต่างจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ มาชมบรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะครับ ครับ ก็แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง บ้านๆนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาว กำลัง เย็นสบายดีครับนี่ครับ ข้าวในนาก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่ ฟางข้าวนะครับ บรรยากาศ ภูเขา ครับ นี่ บรรยากาศภูเขา ครับ นี่ มีวัวด้วยครับโน้เห็นว่าวัวลอยไป ครับตอนนี้ นี่พืชผักสวนครัวใกล้บ้านครับ ต้นมะรุม ตะไคร้ ใบกะเพรา นี่ครับพืชผักสวนครัว มีแมงมวยด้วยนะครับตอนเป็นเด็กจะเคยเห็นเยอะไม่รู้คนกรุงเทพ เคยเห็นบ้างไหมครับนี่ครับแมงมวย บ้านแมงมวยบ้านผมเรียกแมงมวยนะครับแมงมวย ไม่รู้กรุงเทพเรียกอะไรนะครับไม่รู้มีหรือเปล่า นี่แมงมวยนี่ครับ แมงมวย แมงมวย นี่แม่ผม นี่กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศที่บ้าน เมนูวันนี้ ต้มปลาหลดนา ใบมะขามอ่อนนะครับ ต้มปลาหลดนาใบมะขามอ่อนสดๆจากไร่ ตอนนี้กำลังทำอยู่คือทอดหนูนานะครับทอดหนูนา ทอดกระเทียมพริกไทยหนูนานะครับตอนนี้ อร่อยแน่ครับมื้อนี้ โอ้ท้องฟ้าครับมาฟ้าสวยครับท้องฟ้าสวย
ปล่อยไว้ได้แล้วมั้ง
อะไรแม่
นั้นไม่หมุนแล้ว
เขาปล่อยไว้งั้นแหละมันไม่รั่วแล้ว นู่นแหละภูเขาหลังบ้านนะครับ ภูเขาหลังบ้าน เลี้ยงวัวกันนะครับวันนี้ บ้านผมครับ บ้านนอก บ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จครับ กำลังก่อสร้างอยู่ โอ้ นายังไม่เสร็จเลยนายังไม่เสร็จ อันนี้เมนูก็รออยู่นะครับ
แดงทอด
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ มาเจอใหม่สวัสดีครับ